ถึงแล้วครับสวนลุงปา เนี่ย ก็ขับมาอีกร้อยเมตรนะครับ ที่จะมา กางเต็นท์นะครับที่สวนลุงปา สถานที่ก็เป็นประมาณนี้นะครับมีที่จอดรถนะครับตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ เดี๋ยวเราไปลงดูข้างในนะครับนี่ครับ ค่าบริการ กฎระเบียบนะครับ อ่ามาทำอะไรครับเนี่ย ครับก็จะมีสวนฝรั่งนะครับอันนี้ เป็นลานกางเต็นท์นะครับที่สวนลุงปานะฮะ ก็ ช่วงนี้อากาศร้อนนะ ก็จะเป็นอันนี้จะเป็นบ่อ บ่อปลานะครับ บ่อก็ประมาณ สองสามไร่สี่ไร่นะประมาณนั้นเดี๋ยวคืนนี้ผมจะมากางเต็นท์ที่นี่นะฮะ สักคืนหนึ่งนะครับ หรือจะไปซุ้มนู้นล่ะ
เนาะ อืม
เนี่ยลมเนี้ยเขาโอเคแล้วนะ
อืม เย็นๆค่อยกาง
ก็เดี๋ยวกางเต็นท์ตรงนี้นะครับ ใต้ต้นมะม่วงนี้ต้นมะพร้าว โอเค ก็ที่นี่นะครับก็สามารถมากางเต็นท์นะครับค่ากางเต็นท์เท่าไหร่นะ
คนละร้อยห้าสิบ
คนละร้อยห้าสิบ อ่าเสีย
ค่าตกปลาคันละห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบนี่คือไม่เอาเต็นท์มาเอง
เอาเต็นท์มาเอง
อ่าตกปลา
ค่าตกปลาคันละห้าสิบบาท
คันละห้าสิบบาทแล้วปลา
ปลาทำกินได้เลยแต่ห้ามเอาออก
ทำกินได้เลย อ่าแต่ถ้าเกิดเอาออกก็คือช่าง
กิโลละห้าสิบบาท
โอเค นี่ครับ ขับรถมาแล้วครับขับรถมาแล้ว จอดร่มจอดร่มจอดร่มนี่ โอเคครับเดี๋ยวผมเอาของขึ้นรถก่อนครับ ให้ น้องหมอแปมเอาสิบล้อไปคืนลุงนะครับ รถบรรทุกนะครับรถบรรทุก นี่นะเดี๋ยวผมจะ กางเต็นท์ตรงนี้นี่ครับบริเวณนี้นะครับ ก็จะอยู่ใต้ต้นมะม่วงนี่นะฮะ นะครับ ตรงนี้คือจุดที่ร่มที่สุดแล้วนะฮะ ก็ จะตกปลาตรงนี้นะ คือตกปลาทำเอาขึ้นมาเป็นอาหารก่อน ไม่รู้จะได้ตัวหรือเปล่านะ แต่ถ้าไม่ได้ตัวก็ คงต้องกินมาม่ากันนะครับ <laughs> คงต้องกินมาม่ากัน เนี่ยผมเปิดกล้องไว้ให้น้องปอมแปมตกอยู่นะ ผมไปห้องน้ำก่อนนะครับตอนนี้
ได้ปลาดุกไม่กินปลาดุกนะเนี่ย ได้ปลาดุก ได้ปลาดุก เลย ปลาดุก อ่ะยกมันขึ้นมาสิ
นี่เลยครับ ผมแปมตกใจแล้วนะ ใจเย็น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  ก่อนนะจะได้กับข้าวหรือเปล่า
ได้แต้มเดียวสองตัวตอนแรกมันโชว์กล้องปุ๊บมันหลุดเลย
ตัวแรกตัวสอง
หนึ่งตัวสอง นี่ส่วน
ไปแล้ว ปลาอะไร
ปลาดุก
ปลาดุกครับ ปลาดุกแล้วครับท่าน
ไม่เหมือนรับแขกนะ
โดนแล้วครับโดนแล้วครับ
ต้องเอาที่ตักปะ
ดูก่อน มาแล้ว มาแล้วคุณผู้ชมคุณผู้ชมมาแล้ว ของใหญ่มาแล้วครับของใหญ่ ของใหญ่มาแล้วครับของใหญ่ โอ้ย นี่ครับ โอ้ยใหญ่จริงครับตัวนี้โอ้โหดูครับ โอ้ย สุดยอดสุดยอด แต่ไม่ไปแล้วครับ ใส่หมวกกันใส่หมวกกัน โอ้โหสุดยอดครับ โอ้โหตัวนี้เอาใส่กระชังครับเดี๋ยวต้มยำครับ กระชังนะ
หืม
กระชังมา
กินเหรอ
โอ้
กินไม่เป็น
กระชังกระชังผมก็ไม่ค่อยดีนะลูกนี้ยังไม่ได้ซ่อมเลยนะ
เออกินด้วยเหรอ
นี่นะครับ
<laughs> จะขาดไหมนะ
ไม่รู้มันจะออกไปไหม กระชังขาดไปหลายรูเลยนะ
โอ้โห
เอาละถ้ามันออกก็ปล่อยมันนะ สุดยอด
ไม่เอากระชังใหญ่มา
ใหญ่เนี่ยเกรงใจลุง นี่ครับ ก็เป็น มะม่วงนะครับ อืม อ่าลุงปานะครับเอามาให้นะครับ เจ้าของสถานที่นะ แล้วก็ฝรั่งนะครับ ฝรั่งนะครับ ลุงเอามาให้กินนะ ขอบคุณมากๆนะ
ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงเย็นแล้วนะคะ แดดร่มแล้วดีใจจังเลย หนุนจอมโจรเอาเจ้าปลาบูไป ชำแหละนะคะ เพื่อจะมาทำมื้อเย็นให้เราทานกัน
นี่ครับคุณผู้ชม นี่เดี๋ยวเราจะต้มยำ ปลาบูครับเนื้อโคตรเยอะครับบอกเลย ตัวนี้ไซส์น่าจะประมาณแปดขีดได้นะ เดี๋ยวผมจะเอาไปทอดก่อนนะทอดให้เหลืองเลยแล้วก็เอาไปใส่ต้มยำ จะไปดูผลงานครับผม คุณผู้ชม มะม่วงลูกเท่าหน้า นะครับแล้วก็ฝรั่งครับ คือ ที่คุณลุงเขาเอามาให้นะ ก็ ลุงใจดีนะให้คือมะม่วงไม่รู้เรียกมะม่วงอะไรนะผมก็เรียกไม่ถูกนะ ลูกอย่างใหญ่เลย แล้วให้ฝรั่งมาถุงนึงครับนี่ยังไม่หมดนะนี่ผมผ่าไปสี่ลูกแล้ว เดี๋ยวผมจะปอกมะม่วงสุกกินหน่อยเนาะ นี่ มาสวนลุงปานะครับ นอกจากได้กางเต็นท์มาก่อนนะได้ตกปลาทำกิน คุณลุงก็ยังใจดีให้มะม่วงกับฝรั่งมากินด้วยนะ ก็คือถ้า ใครจะซื้อกลับบ้านก็ได้นะเขามีฝรั่งมีสวนฝรั่งนะ เดี๋ยวขากลับผมก็จะซื้อกลับไปบ้านนะ ซื้อกลับไปกินห้อง สุดยอดเลยอ่ะ อร่อยมาก
ยังไม่ได้กินเลย
โอเคเดี๋ยวผมเอามะม่วงกันครับ นี่ครับคุณผู้ชม อ่ามาแล้วนะครับผมทอดให้เหลืองๆแบบนี้นะ นี่ เดี๋ยวก็เอาไปต้มยำนะครับ อ่าอันนี้ เตาที่สองนะ นี่นะครับ เตาที่สองลงแล้วนะ ก็ยังเหลือ ในกำลังอีกหน่อยนึงนะครับ เดี๋ยวไปดูตอนทอดเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวต้มยำเสร็จแล้วเดี๋ยว ถ่ายให้คุณผู้ชมดูอีกทีนึงครับผมก็จะน่าทานแค่ไหนนะครับ เรียบร้อยครับนี่คุณผู้ชม ไข่เจียวน้องปอมแปมนะ พัดลมอยู่ พัดลมอยู่นี่เอาไม่อยู่ ต้มยำปลารสชาติดีไหม
อะไร
ไม่ขัดมุกเลยครับคุณผู้ชม
ไปอ่ะ
ก็กินไข่แล้วบอกต้มยำปลาอร่อย
ไม่ได้มอง ไข่อะ ระวังโดน หลอก ข้างล่างเกือบ
ก็พอกินได้อยู่นะ นี่ครับนี่ครับเนื้อปลานะผมจะให้ปอมแปมกินนะ
เอาไปกินเอง
มันคือขานะ นี่ นี่อันนี้ของแท้นี่นี่ของแท้นี่นะครับเนื้อครับ
Wow.
ยอดเลย ปลาบูนะครับบางคนก็ไม่กินนะเมื่อก่อนผมก็ไม่กินนะปลาบู แต่พอไป ตามร้านอาหารนะโอ้โห ต้มยำปลาบู จานนึง ร้อยกว่าบาทสองร้อย ก็เลยหลังจากนั้นมาก็กินนะครับเพราะว่า คือปลาราคาแพงอยู่นะ มาแล้วครับผมมาแล้วครับมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว นี่เลยครับ นี่เป็นปลากระมังนะครับปลากระมัง นะครับกับทุ่นไฟนะ ทุ่นไฟจากร้านสยามฟิชชิ่งนะครับผม นี่นะ เดี๋ยวก่อนครับผม แต้มแรกของค่ำคืนนี้ครับ เอาไหม
อืม
ฮะ
อืม
ไม่เอา
อืม
แล้วพรุ่งนี้กินอะไร
มาม่า
ปล่อยไปก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวถ้าได้ตัวใหญ่ๆแล้วค่อยเอาไว้นะ มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วปลานิลมาแล้วครับ ปลานิลมาแล้วครับ รอมาตั้งครึ่งคืน รอมาหนึ่งหนึ่งคืนนะครับเต็มเต็ม ไปหากับข้าวมื้อเช้า <laughs> ก่อนกลับนะ จะได้หรือเปล่าแต่เดี๋ยวไปดูข้าวกันครับเดี๋ยวข้าวจะให้ไหม้ซะก่อนนะ
สนใจค่าบริการยังไงก็
มาแล้วครับ
ขอคำ
<laughs> มาแล้วครับ เกือบไหม้ครับ
ถ้าหุงอย่างเงี้ยแปลกอย่างหนึ่งทำไมข้าวมันเหมือนนิ่มกว่า
ข้าวไม่สวยเลยนะ
ข้าวจะหุงหม้อหุงข้าว
โดนครับ อะไรครับ
ไข่วะ
โอ้ยบูมาอีกแล้ว
อุ้ย
บูพูดเลยแปมแมบ
ว่า
ว่าจะได้อีกตัวหนึ่งจะไม่ทอดต้มยำให้กินแบบไม่ทอด
ไม่ปรึกษากันเลย เอาคืนได้ปะ
ปึ๊บโอ้ย คุณผู้ชม โอ้โห ไซส์เล็กกว่าตัวเมื่อคืนหน่อยครับ
สว่าง
นี่ฮะ นี่เลยครับ
เป็นผลงานพอไหม
ตัวนี้ไม่เอาแล้วไม่กินแล้วนะปล่อยนะ
วันนี้วันพระ
ปล่อยนะ
ไม่ถ่ายเป็นผลงานถ่ายยัง
อ่ะถ่ายดิถ่ายนี่ถ่ายส่งไว้ในคลิปอยู่ เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปแคปในนี้เอาก็ได้
ฟ้า อะไรกัน หนึ่งสองสาม หนึ่งเออสองสาม ไปลูกไป โอ้ย
ได้เหรอ ใช่เดี๋ยวฉันจะหงายหลังลง เช้านี้ก็ มีปลานิลทอดครับปลานิลทอดแล้วก็ ผมเอาพวกปลาปลาขาวนะปลาขาวหรือปลาสร้อยหลังขนที่ภาษาชาวบ้านเรียกกันนะ ก็เอามาทำกินนะครับเพราะว่า ได้เป็นตัวใหญ่ตัวเดียวที่เหลือก็จะเป็นตัวแบบอย่างนี้นะ คนอื่นเข้ามากันเขาได้ตัวแบบใหญ่ๆเนาะแล้วปลาบึกนะครับไซส์สองสามโลที่มาทำกินนะ แต่ผมมาทีไรได้เนี่ยแล้วก็อันนี้คือต้มยำเมื่อคืนนะมะนาวมีนะแต่ผมหาไม่เจอก็เลยปรุงใหม่ฮะ ตอนนี้ปรุงใหม่
ได้มะนาว
ถอดหมวกแล้วกันนะ
ไม่เอาเลยครับ
ก็เดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จเราก็เก็บอุปกรณ์ครับแล้วก็กลับนะ
ปืนผาหน้าไม้ไม่เคยมี เรื่องตีเรื่องต่อยฉันต้องขอที ถึงฉัน หน้าตาไม่ดี แค่เพียงรูปกาย หน้าตาเหมือนโจรแต่อ่อนโยนจริงใจ หากินกันไปไม่เคยคิดร้ายใคร หาปูหาปลากลางนาเรื่อยไป อยากให้รู้ไว้ ฉันจอมโจรฟิชชิ่ง หาปูหาปลากลางนาเรื่อยไป อยากให้รู้ไว้ ฉันจอมโจรฟิชชิ่ง จอมโจรฟิชชิ่งยะฮู